สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในบทที่ 4 นะครับ มีชื่อว่า อัตราส่วนและร้อยละนะครับผมบทที่ 4 อัตราส่วน และ ร้อยละนะครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ วันนี้ผมมาสอนในหัวข้อของอัตราส่วนก่อนนะครับ จะสอนตั้งแต่ความหมายการเปรียบเทียบ การตรวจสอบต่างๆนะครับ เกี่ยวกับอัตราส่วนนะครับ แต่อาจจะข้ามในส่วนที่สำคัญไปก่อนนะครับ วันนี้อาจจะสอนเกี่ยวกับพื้นฐานเบสิกก่อน เพราะในหัวข้ออัตราส่วนนะครับจะควบกับสัดส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับ เกี่ยวกับอัตราส่วนต่อเนื่องนะครับ เพราะอัตราส่วนต่อเนื่อง อัตราส่วน ต่อเนื่อง กับสัดส่วน มาสอนคู่กันนะครับ วันนี้จะสอนประมาณแค่ประมาณ15 นาที จะสอนเกี่ยวกับพื้นฐานของมัน เกี่ยวกับการอัตราส่วนที่เท่ากัน อัตราส่วนความหมายคืออะไร อัตราส่วนเท่ากัน การตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วน การใช้หลักการในการทำให้อัตราส่วนเท่ากัน แผนรูป แล้วก็เกี่ยวกับ การเปรียบเทียบเศษอัตราส่วน ว่าอัตราส่วนนี้เท่าอัตราส่วนนี้ไหมประมาณนี้นะครับ วันนี้จะสอนแบบพื้นฐานไม่ลงลึกนะครับพรุ่งนี้อาจจะสอนในหัวข้อเกี่ยวกับเข้าที่แบบคล้ายๆกันก็คืออัตราส่วนต่อเนื่องกับสัดส่วน แล้วก็อีกคลิปหนึ่งว่าอาจจะสอนเกี่ยวกับร้อยละทั้งหมดเลย เกี่ยวกับจุดปัญหาร้อยละ การหาร้อยละ เปลี่ยนจากอัตราส่วนเป็นร้อยละ เปลี่ยนจากร้อยละเป็นอัตราส่วน ในประมาณคลิปถัดจากนี้2คลิป อาจจะสอนในคลิปที่3หลังจากนี้ วันนี้ก็ขอสอนเกี่ยวกับอัตราส่วนก่อนนะครับเอามาเริ่มกันเลย คลิปนี้ประมาณ15 นาทีนะครับ จะสอนแบบรวบรัด ออกเสียงแบบ ควบมาเลยแบบ ติดอ่างนิดหน่อย ไม่รู้เป็นครูได้ไหมตายละ มาครับเข้าเลย อัตราส่วนนะครับ ความหมายของมันนะครับ ความหมายของอัตราส่วนนะครับ คือนะครับ การเปรียบเทียบ ปริมาณ2ปริมาณ ปริมาณ2ปริมาณ หรือ จำนวน ของสิ่ง ของสองสิ่ง ซึ่งปริมาณที่นำมาเปรียบเทียบอาจจะเป็นความสูง ความยาว อายุ จำนวนผลไม้ เป็นต้นนะครับ ตัวนะครับ สรุปสัญลักษณ์ทั่วไปได้ดังนี้นะครับ สัญลักษณ์ของอัตราส่วนนะครับ สัญลักษณ์ของอัตราส่วนทั่วไปนะครับ ดังนี้นะครับ อัตราส่วนนะครับ เขียนในรูป A ต่อ B นะครับ อ่านว่า A ต่อ B นะครับ โดยนะครับ เรียก A นะครับ ว่าจำนวนแรกหรือจำนวนที่1นะครับ A ว่าจำนวนแรกหรือจำนวนที่1นะครับ จำนวนแรก หรือ จำนวนที่1นะครับ และเรียก B ว่า จำนวนหลังหรือจำนวนที่2ครับจำนวนหลัง หรือจำนวนที่2ครับ โดยนะครับข้อสังเกตของอัตราส่วนนะครับ มีด้วยกัน3ข้อด้วยกันนะครับในการสังเกตนะครับ คือ1นะครับ อัตราส่วนไม่ใช่ส่วนไม่ใช่เศษส่วนนะครับ ย้ำอัตราส่วน ไม่เท่ากับเศษส่วนนะครับ คนละตัวกันนะครับ อย่าสับสนนะครับ หัวข้อนี้สำคัญมากเลย แต่เขียนอัตราส่วนเป็นรูปเศษส่วนได้ A ต่อ B ก็เขียนในรูป A ส่วน B ได้นะครับ เป็นอันอาศัยรูปของเศษส่วนเพื่อความสะดวกในการคำนวณนะครับ ย้ำนะครับ อัตราส่วนไม่เท่ากับเศษส่วน แต่อัตราส่วนสามารถอาศัยรูปการเขียนแบบเศษส่วนได้ เพื่อสะดวกในการคำนวณนั่นเองนะครับ ข้อสังเกตที่2นะครับ สำหรับอัตราส่วน A ต่อ B หรือ A ส่วน B ปริมาณ A และ B จะเป็นคนละตัว กันและแต่ละตัวไม่เท่ากับ0นะครับ A ต่อ B หรือ A ส่วน B ปริมาณ A และปริมาณ B จะไม่เท่ากับ0และเป็นคนละตัวกันนะครับ A และ B จะไม่เท่ากับ0เด็ดขาดเลยครับ มาข้อสังเกตที่3นะครับ ข้อสังเกตสุดท้าย การบวกอัตราส่วนต่างจากการบวกเศษส่วนนะครับ ย้ำนะครับ ข้อแรกก็บอกอยู่แล้วว่าอัตราส่วนไม่เท่ากับเศษส่วน ดังนั้นวิธีการบวกอัตราส่วนก็ต่างกับการบวกเศษส่วนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการบวกอัตราส่วนเขาบวกกันยังไง แต่ย้ำนะครับมันต่างกันนะ จะมาเสริมนิดนึงก่อนที่จะไปเกี่ยวกับการบวกกับเศษอัตราส่วน เรามาดู การเขียนอัตราส่วนก่อน ก่อนที่เราจะคิดคำนวณได้เราต้องเขียนอัตราส่วนเป็นนะครับผมว่าตัวอย่างนะครับ เช่นเนื้อหมู 4 กิโลกรัม ราคา 80 บาท เขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็นเนื้อหมู 4 ต่อ 80 ก็คือ 4 กิโลกรัมราคา 80 บาทนั่นเองครับ หรือ รถไฟวิ่งด้วยความเร็ว 150 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ก็เขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็นนะครับ150ต่อ1นะครับชั่วโมงก็คือ1ชั่วโมงนั่นเองครับ เขียนให้เป็นแบบนี้นะครับหรือ ดินน้ำมัน10ก้อน ราคา50บาท ก็เขียนอัตราส่วนได้เหมือนกันนะครับว่า10ต่อ50นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับการเขียนอัตราส่วน ต่อไปเรามาดูในหัวข้อที่2นะครับอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ อัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ มีการคำนวณ2ขั้นตอนนะครับ2หลักใช้2หลักการ แต่ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของมันก่อน อัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ คืออัตราส่วนที่แสดงอัตราเดียวกันแต่เขียนในรูปที่แตกต่างกัน อัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ คือ อัตราส่วน ที่แสดง อัตราเดียวกัน แต่เขียนในรูปที่แตกต่างกันครับ การหาอัตราส่วนนะครับที่เท่ากันนะครับกับอัตราสามารถหาได้โดยใช้หลักการดังนี้คือมีสองด้วยกัน2หลักการนั่นคือหลักการแรกนะครับใช้หลักการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันนะครับ หลักการแรกนะครับคือหลักการที่ว่า ใช้หลักการคูณ ใช้หลักการคูณ ด้วยจำนวนที่เท่ากัน ถ้า a ส่วน b นะครับนิยามมันนะครับถ้า a ส่วน b เป็นอัตราส่วน ใดๆแล้ว และ n ไม่เท่ากับ0นะครับ แล้ว a ส่วน b เท่ากับ a คูณ n ส่วน b คูณ n n ส่วน n มีค่ากับ1นะครับอัตราส่วนก็เหมือนอัตราส่วนเดิมคูณด้วย1ถ้าแต่มันทำให้ส่วนมันเท่ากัน เช่นนะครับจงหาอัตราส่วนโจทย์นะครับ ที่เท่ากับ1ส่วน3มา3อัตราส่วน ก็เหมือน คูณด้วย n นะครับ โดยนะครับผมให้ n เป็น2 3และ4ก็เป็นว่าเขาบอก n ไม่เท่ากับ0 n เป็นอะไรได้ครับ ที่เท่ากับ1ส่วน3ผมว่า n เป็น1 2 3 4 n เป็น1ไม่ได้นะครับเพราะจะเท่ากับอัตราส่วนเดิม มันไม่ใช้ไม่ได้ครับต้องเป็น2แทนก็เป็น1ส่วน3คูณด้วย2ส่วน2ก็เป็น2ส่วน6 1ส่วน3คูณด้วย3ส่วน3ก็เป็น3ส่วน9 1ส่วน3คูณด้วย4ส่วน4ก็เป็น14ส่วน12เนี่ยนะครับเมื่อตัดทอนแล้วเป็นอย่างต่ำอัตราส่วนทั้ง3นี้ก็มีค่าเท่ากับอัตราส่วน1ต่อ1ส่วน3นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ วิธีที่2นะครับใช้หลักการหารด้วยจำนวนที่เท่ากันนะครับเมื่อกี้เราคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันแล้ว หลักการที่2ว่าเหมือนกันนะครับเท่าแต่เปลี่ยนจากคูณเป็นหารนั่นเองครับ สอนอย่างเร็วนะครับรีบนะครับเดี๋ยวต้องไปขนของให้กับป้าอีก หลักการที่2นะครับธุระเยอะนะครับวันๆไม่ได้ว่างเลย ไปนู่นไปนี่หนังสือไม่ได้อ่านบอกเลยอีกเข้ามหาลัยแล้วผม เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อทุกคนครับผมยอมสอนได้นะครับสอนให้กับเด็กๆที่น่ารักนะครับเด็กประถมที่จะเข้ามัธยมนั่นเองผมมีการปูพื้นฐานให้ฟังนะครับเกี่ยวกับอัตราส่วน ต่อไปนะครับหลักการที่2นะครับ ใช้หลักการ หารด้วยจำนวนหารด้วย จำนวนที่เท่ากัน นิยามเหมือนเดิมนะครับเพียงเท่ากับเปลี่ยนจากคูณเป็นหารก็เป็นถ้า a ส่วน b เป็นอัตราส่วนใดๆ อัตราส่วนใดๆและ n ไม่เท่ากับ0แล้ว a ส่วน b เท่ากับ a หาร n ส่วน b หาร n ครับประมาณนี้ ตัวอย่างนะครับเช่น จงหาอัตราส่วนที่เท่ากับ18ส่วน36มา3อัตราส่วน ถ้าเราคูณยิ่งคูณนะครับเลขมันก็ยิ่งเยอะแทนที่เราจะคูณแล้วหารเหมือนกันนะก็ เพราะนี้ก็คือ หารเป็นอย่างต่ำได้อีกนะครับ เช่นนะครับ18หาร36เปลี่ยนเป็นอัตราส่วนอื่นนะครับ หรือทำให้เป็นอย่างต่ำลงนะครับก็คือหารด้วย2 3 4ก็สามารถหารได้ครับ2 3เอ้ย2 3 6ดีกว่า4หารไม่ได้ หารได้2ส่วน36หารได้2ก็เป็น9ส่วน18 8ส่วน36หารด้วย3ส่วน3เป็น อะไรครับ6ส่วน12ครับ หรือ18ส่วน36หารด้วย9ส่วน9ก็เป็น2ส่วน4นั่นเองครับวันนี้ หรือจะหารด้วย18ก็ได้นะครับเป็น1ส่วน2นั่นเองครับ ก็ไม่ยากนะครับหลักการเป็นแค่นี้ การตรวจสอบนะครับ เมื่อเราหาได้แล้วเราก็ต้องตรวจสอบด้วยนะครับว่าที่เราหามาถูกหรือเปล่าจริงหรือไม่เท็จแค่ไหน จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8ครั้งจึงกล้าสักที่ไหน <laughs> มาไม่ตลกนะครับมาต่อเลย เร่งรีบเวลามีเป็นเงินเป็นทอง This is time is the money เอ้ย time is money ดีกว่า เวลาเป็นเงินเป็นทอง time is money สำนวนนะครับเวลาเป็นเงินเป็นทอง อีมันนี่หรืออีโกหรือว่า เอาจะว่าทำอีมันนี่กันนะครับถ้าเขาถามว่าใครสอนบอกครูพี่เฟิร์สสอน เก่งอังกฤษเกินมาสอนคณิตดีกว่า คณิตก็เก่งเกินนะครับ เกรดปีมากเลย แต่ก็อยากสอนนะครับชอบนะครับแต่ว่าก็พยายามให้เก่งนะครับถึงจะโง่นิดนึงก็จะพยายามนะครับ มาต่อการตรวจสอบอันเท่ากันของอัตราส่วนนะครับตรวจสอบได้การด้วยการนะครับมี2การตรวจสอบคือ1การหาคอรนอ หรือการ2คือการคูณไขว้ ในการหาคอรนอก็เหมือนที่ผมเคยสอนในเศษส่วนอยู่แล้ว ว่าเราต้องรู้นะครับ ทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันทีนี้อยากรู้ว่าที่เราหามามันเท่ากันไหมตัวอย่างนะเช่น ข้อนี้ หาคอรนอของ8และ12ได้24โดยการทำให้ส่วนเท่ากันก็จะได้6ส่วน8นะนี่ ก็นี่ครับ ถ้าถามว่า6ส่วน8กับ4ส่วน12เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันไหมก็มาหานะครับหาคอรนอก็จะได้6ส่วน8นะครับก็คอรนอที่เท่ากันของมันก็คือ ทำให้ส่วน หาคอรนอของ8 12ทำให้ส่วนมันเท่ากันก็เป็นอะไรครับ24คอรนอคือ24โดยการหารสั้นนะครับ8 2 4 2 3 6 6 24ครับผมคูณกันเลยครับวิธีการคอรนอ ก็ได้เป็น คอรนอของมันก็คือ24และส่วนอะไรคูณกันได้24อันนี้คูณด้วย3ส่วน3อันนี้คูณด้วย2ส่วน2ก็เป็นไอ้อันนี้เป็น18ส่วน24อันนี้มัน20ส่วน24ดังนั้นนะครับ18ส่วน24ไม่เท่ากับ20ส่วน24ส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถเปรียบเทียบได้นะครับว่าอันไหนมันเท่ากันไหม ได้ดูจากตัวเศษนะครับถ้าส่วนเท่าแล้วดูตัวเศษถ้า เศษเท่ากันให้ดูตัวส่วนนะครับย้ำนะครับวิธีการทำ ก็ประมาณนี้ครับไม่ยากเลยนะครับเบสิกพื้นฐาน แต่การคูณไขว้ก็ง่ายนะครับ การหาตัวส่วนเป็นหลักการคูณไขว้ก็ตัวอย่างนะครับ ข้อนี้ เช่นข้อหาว่า4ส่วน5กับ5ส่วน6เข้ากันไหมแล้วก็คูณเลยนะครับ เรานี้ไม่จำเป็นต้องคูณได้นะครับเราแค่คูณแค่ตัวเศษเอาส่วนคูณเศษเอาส่วนของอีกตัวคูณกับเศษ ของตัวเรา แล้วเอาส่วนของอีกตัวคูณกับเศษของตัวเราเนี่ยครับ เปรียบเทียบนะครับอันนี้ได้6 4 24นี่ให้5 25เพราะว่าอันนี้มากกว่าอันนี้ส่วนย่อมเท่ากันนะครับเพราะ6คูณ5เท่ากับ30หรือ5คูณ6ก็เท่ากับ30ดังนั้นเปรียบเทียบไปเลยครับปั๊บปั๊บ ก็รู้เลยครับอันนี้มากกว่าแปลว่า5ส่วน6มากกว่า4ส่วน5และ4ส่วน5กับ5ส่วน6ไม่เท่ากันครับผมดูได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับดูไปแล้วครับเป็นพื้นฐานเบสิกไปแล้ว เฮ้ย speed ด้วยความเร็วคูณ100นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้แล้วผมขอฝากด้วยนะครับช่วงนี้นะครับมีเกียรติบัตรเกี่ยวกับโควิดเยอะมากไปลองทำมันได้นะครับ หาได้ในของเพจ updatecool.com ครูอัปเดต .com เพจนี้ครับดีมากเลยไปลองทำมันได้นะครับ ครูอัปเดต .com สามารถ เอาใส่พอร์ตได้เลยนะครับผมว่านะ ไปทำมันไปตามกันได้นะครับเขาเรียกว่าอบรมออนไลน์ อบรมออนไลน์ ไปทำมันได้ ดีครับแนะนำผมทำได้ประมาณ7ใบนะ แต่ว่าจริงๆผมทำได้ประมาณ11ใบแต่ว่าเขาค้างผมไว้4ใบวันนี้ผมทักไปเขาว่าไม่ตอบผมเทียเครียดจังอุตส่าห์นั่งทำตั้งนานนี่ได้11ใบแล้วแต่เขาส่งมาให้ผมแค่7ใบที่ได้มาแค่ได้แค่7ใบ ต้องรออยู่ เฮ้ย ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ไม่รู้จะได้ไหมนะ น่าต้องทำใหม่อีกรอบแน่ๆเลย แล้วก็นะแนะนำนะครับแล้วก็ดีนะครับในใส่พอร์ต สนิทสำหรับคนที่ไม่มีผลงานเท่าไหร่นะครับก็แนะนำนะครับเหมือนผม ก็ลองทำดูนะครับใส่พอร์ตได้เลยแบบยังไงอ่ะช่วยเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับโควิดได้ในช่วงที่ประเทศกำลังวุ่นวายกับโควิดกับโรคระบาดอยู่นะครับใส่พอร์ตได้ก็เราสามารถมีความรู้นะ เรามีความรู้นะเราเป็นคนที่สามารถให้ความรู้เกี่ยวกับโควิดคนให้กับคนอื่นได้ช่วยป้องกันช่วยระงับ โรคระบาดตอนนี้นะครับก็รู้นะครับว่าโควิดเป็น โรคระบาดที่อยู่ในตอนนี้ต้องบังคับออกพรกนะครับหรือพกนั้น มาใช้นะครับ พรกฉุกเฉินนะครับเกี่ยวกับโรคระบาดนะครับตอนนี้คือประเทศไทยทั่วโลกนะครับกำลังวุ่นวายกับโควิดนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับให้ผ่านวิกฤตโควิดไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้ ตีวันนี้กับพี่เฟิร์สธรรมชาติก็ขอลาไปก่อนนะครับหรือเฟิร์สกวยชิก้าขอจบกันเพียงแค่นี้พรุ่งนี้ค่อยมาต่อในหัวข้อสัดส่วนแล้วก็อัตราส่วนต่อเนื่องนะครับวันนี้รีบเร่งรีบเวลาเป็นเงินเป็นทองวันนี้ คือต้องไปช่วยขนของให้ป้าอีกจะต้องรีบหน่อยนะครับ แล้วก็แต่ว่ากลับมาอ่านหนังสือหลายอย่างอีกเพราะช่วงนี้ต้องเข้าสู่การโหมดขยันแล้วเพราะก็อยากเข้าโหมดเต็มทีครับและไม่รู้ว่า จะมีโอกาสว่างแบบนี้อีกไหมพอเปิดเทอมนะต้องรีบกอบโกยนะครับผมรู้ตัวนะครับแต่ ทำไม่ได้ทีครับคือตอน ตั้งใจว่าแต่เริ่มไหนเมื่อวานแต่เมื่อวานไม่ได้เริ่มนะครับ ว่าจะเริ่มวันนี้วันนี้ก็ไม่ได้เริ่มนะครับน่าได้เริ่มพรุ่งนี้วันที่3วันดีครับก็ขอไม่พลาดอะไรมากแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ